ไปนักกีฬาทีมสุดท้ายกำลังจะผ่านกองแข่งขัน โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีผู้บริหารคือนางภาวินีอำนวยผู้อำนวยการโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ นายเดชลบสิงห์ศิริรองผู้อำนวยการโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์โรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์นั้น
นักกีฬาจากจตุรทิศพาณิชย์นะครับรอทั้งคู่นะครับ
มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยหกสิบเก้า คน จำนวนครูและบุคลากร สี่สิบสอง คน ครูชาวต่างชาติสอนภาษาอังกฤษ สอง คน สอนภาษาจีน หนึ่ง คน ส่งนักกีฬาเข้าสู่เกณฑ์การแข่งขัน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน และสำหรับขณะนี้รัมเมเยอร์นะครับจำนวนห้าท่าน แล้วก็ไปด้วยนางสาวพรเพชรปรีชา นางสาวชยานิตนวลศรี นางสาวจารุวรรณคงคุณ นางสาวนิตยาพงผู้พล นางสาวศิริยาพรชนะพล และฆาตกรนายอัธราวุฒิรักษายศ ผู้ถือธงแดน นายรัติพงศ์โคจสิทธิ์ นางสาวชัญญากรมโนภาสและนางสาวเกศมณีแพรวิเศษ ผู้ถือป้ายโรงเรียน เด็กหญิงกาตาสิทธิศักดิ์และเด็กหญิงธิดารัตน์บัวบานนะครับ ซึ่งโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์นั้นได้รับรางวัลประเภทกีฬาเซปักตะกร้อชนะเลิศรุ่น สิบแปด ปีชาย รองชนะเลิศอันดับสองรุ่น สิบแปด ปีหญิง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่น สิบห้า ปีหญิง กีฬาเปตองชนะเลิศรุ่น สิบห้า ปีชาย ชนะเลิศรุ่น สิบห้า ปีหญิง ชนะเลิศรุ่น สิบแปด ปีหญิง รองชนะเลิศอันดับสองรุ่นอายุ สิบแปด ปีชาย รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่นอายุ สิบแปด ปีชาย กีฬาวอลเลย์บอลได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่น สิบแปด ปีชาย รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรุ่นอายุ สิบแปด ปีหญิง รองชนะเลิศอันดับสองรุ่น สิบห้า ปีหญิง กีฬาฟุตบอลชนะเลิศรุ่นอายุ สิบห้า ปีชาย และชนะเลิศรุ่นอายุ สิบแปด ปีชาย
มีขบวนนักรบไทยด้วยค่ะ
โรง ครับโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์นั้นผ่านการประเมินสมสรอบสามได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับภาคใต้การประกวดกิจกรรมตามโครงการ เอส ซี พี ของอันดีและ แชมป์เปตองคู่ผสมครูบุคลากรทางการศึกษาของกีฬาองค์การบริหารจังหวัดนครศรีธรรมราชของกีฬาอบจครับระดับภาคใต้ครั้งที่สิบสี่โรงเรียนทำการสอนวิชาภาษาต่างประเทศโดยครูชาวต่างชาติครูภาษาอังกฤษสองคนครูภาษาจีนหนึ่งคนและครูแปลภาษาต่างประเทศอีกหนึ่งคนโรงเรียนได้รับรางวัลลูกเกียรติยศโครงการต้นกล้าช่อซาจากอปชจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทชนะเลิศโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับม.ต้นมากามาใหญ่ในวิชาการปี ส สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชนะเลิศการประดิษฐ์งานใบตองของม.ปลายมหกรรมหาดใหญ่วิชาการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี่ครับรองชนะเลิศอันดับสองของมหกรรมหาดใหญ่วิชาการและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกลุ่มกล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีนรองชนะเลิศอันดับสองการอ่านบทร้อยกรองของม.ปลายสรุปได้รับรางวัลการเข้าแข่งขันมหกรรมหาดใหญ่วิชาการแปดเหรียญทองเจ็ดเหรียญเงินห้าเหรียญทองแดงสำหรับของผู้ในการภาวินีอำนวยผู้อำนวยการโรงเรียนไม้เรียงประชาสรรค์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกหน่วยแข่งขันและทุกโรงเรียนที่ผ่านไปครับขอขอบคุณครับขอเตรียมการสำหรับ